สวัสดีครับวันนี้ก็จริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยคือผมอะขับรถไปด้านนอกแล้วรถมันดับกลางทางแล้วมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมสัมภาษณ์เข้างานที่หนึ่งเป็นที่ที่ผมประทับใจมากประทับใจยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือผมก็ไปสัมภาษณ์ในตำแหน่งPL SQL Developer นะครับก็เป็นบริษัทจะว่าไงดีครับคือบริษัทแม่มันเป็นบริษัทประกันมี branch อยู่หลายประเทศที่ผมไปสมัครก็เป็นตำแหน่ง PL SQL Developer นะครับคือทำเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นฝั่ง Tech Support ให้กับตัวแอปแอปหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับพูดได้ประมาณนี้เขาก็จะมีการแบบเหมือนประมาณว่าก็สัมภาษณ์ใช่ไหมครับก็มี2คนเป็นพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงนะครับพี่ผู้ชายเป็น team lead พี่ผู้หญิงเป็น manager นะครับก็มีการสัมภาษณ์แบบประมาณว่าสัมภาษณ์เทคนิคก็เหมือนตอบปากเปล่าประมาณว่าถ้าเกิดแบบกรณีนี้จะจอยยังไงอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็มาถึงท่อนหนึ่งที่เขาถามผมว่าเออเนี่ยน้องถ้าเกิดสมมุติแบบประมาณว่าเกิดขับรถไปอย่างเงี้ยแล้วรถดับ <laughs> น้องจะทำยังไง ตอนนั้นเราอะตอบไปอย่างมั่นใจแล้วตอบไปอย่างเร็วมากก็ตอบว่าโทรหาพ่อครับ แล้วคราวเนี้ยพี่เขาก็ตกใจนิดนึงพอพี่เขาตกใจปุ๊บพี่เขาบอกว่าลองคิดดูก่อนสิถ้าเผื่อสมมติแบบไม่โทรหาพ่อจะโทรหาใคร แบบประมาณว่าโทรหาใครที่ไม่ใช่พ่อสมมติพ่ออยู่ไกลอะไรประมาณเนี้ยแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่แบบคล้ายๆเหมือนพึ่งพาเพื่อนตลอดคือเหมือนถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาเพื่อน ก็นึกถึงหน้าเพื่อนคนหนึ่งที่เรามีปัญหาอะไรก็จะโทรหาเขาตลอดก็เลยบอกว่าโทรหาเพื่อนครับ แล้วพี่เขาก็หัวเราะ <laughs> แล้วคราวนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้ว product ของเขามันเป็นประกันเป็นเหมือนประกันเกี่ยวกับพวกประกันอะไรพวกนี้เขาอ่ะเหมือนประมาณว่าอยากจะโยงให้เราพูดเหมือนว่าเออรถเสียเราโทรหาประกันแต่พี่เขาอ่ะไม่ได้ expect ว่าเราจะตอบว่าโทรหาพ่อแล้วก็โทรหาเพื่อนจนเขามาเฉลยว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเออน้องไม่โทรหาประกันเหรออะไรประมาณนี้คือแล้วพูดตามตรงว่าตอนนั้นอ่ะประกันอ่ะไม่อยู่ในหัวเราเลยต่อให้พี่เขาสักหาไปอีก3คนเราก็ไม่มีทางตอบประกันเราคิดว่าอย่างนั้นนะคือเหมือนเราผมได้งานนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาคิดว่าผมเล่นมุกหรือเปล่าแต่พูดตามตรงว่าผมไม่ได้เล่นมุกผมอะเป็นคนอย่างนี้จริงๆแล้วคือเหมือนจริงๆแล้วที่ทำงานที่นั่นเป็นที่ทำงานที่2ที่3ผมละแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเราก็แอบแบบเออดีใจเนาะที่แบบเขาแบบรับในความเป็นเราได้เพราะเราเป็นคนแบบประมาณเนี้ยคิด get feel ไหมคือเหมือนเราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อนิดนึงพ่อกับแม่ชอบบอกเป็นคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออะไรประมาณเนี้ย แล้วคือเหมือนพอไปทำงานแล้วอ่ะมันก็จะโดนแบบโดนว่าอะไรเงี้ยว่าเออว่าอาจจะบอกว่า ทำงานไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะไปสมัครงานที่นั่นอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้งานใหม่อ่ะเราอาจจะไม่ทำงานสายนี้แล้วเราอาจจะทำอย่างอื่นแล้วคงไม่ทำแล้วเพราะว่าพอมันอยู่ในการทำงานที่แบบเหมือนโดนกดดันแล้วก็พอตอนเริ่มทำงานเราก็รู้สึกว่าเออมันก็จะมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจบางอย่างที่แบบประมาณว่าเออถึงบางอย่างสอนแล้วอ่ะพอมันไม่ลองทำแล้วมันก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ย คือจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็จะโดนแบบประมาณว่าเอ้ยทำไมน้องเข้าใจช้าจังหรืออะไรประมาณนี้จะโดนแบบจะโดนพูดอย่างนี้อาจจะโดนพูดแรงกว่านี้หรือคือเหมือนมันค่อนข้างบั่นทอนมากแต่ว่าพอเหมือนไปอยู่ตรงทำงานกับบริษัทนั้นเนาะ เขาก็ไม่เคยว่าอะไรจนเหมือนใช้เวลาผ่านไปเราก็ทำงานได้เงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ เราเองก็ทำงานได้นี่หว่าอะไรมาเนี้ยคือเหมือนการได้ทำงานกับพี่เขาอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอ่ะไม่ใช่คนเก่งอ่ะแต่เราเป็นคนคล้ายๆเหมือน functional อ่ะคือเหมือนก็พอทำงานได้ทำงานส่งได้พี่อยากให้ทำอะไรคือทำได้เรารู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบพอคือเหมือนถึงแม้ว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำงานกับพี่เขาทั้งสองคนแล้วแล้วพี่เขาทั้งสองคนก็ไปทำงานที่บริษัทอื่นแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเรายังรู้สึกขอบคุณพี่เขามาตลอดจนถึงทุกวันนี้คือพี่เขาเป็นเขาอะไรหัวหน้าที่เราแบบประทับใจที่สุดในชีวิตเรานะเพราะว่าคิดดูแล้วกันว่าพี่เขาเลือกคนที่ตอบคำถามแบบแปลกๆว่าเออถ้าเผื่อรถน้องดับอ่ะ น้องจะโทรหาใครแล้วเนี่ยตอบว่าโทรหาพ่อมันดูเป็นอะไรที่แปลกๆใช่ปะล่ะแล้วคือเหมือนพอไปทำงานมาเขาก็ไม่เคยแบบว่าอะไรเราจนเราแบบมาเราทำงานได้จน functional อย่างเงี้ย แล้วคือเหมือนเหตุผลที่ลาออกจากตรงนั้นก็เพราะว่าเหมือนตอนนั้นจะไปเรียนต่อโทก็เลยเหมือนลาออกไป เออพอเหมือนผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาเราก็รู้สึกว่าการเป็นพนักงานออฟฟิศอ่ะมันก็คือเหมือนแค่เป็นพนักงานที่ functional ก็พอแล้วความรู้สึกเราคือเราไม่ใช่คนที่แบบเฮ้ยเก่งแบบประมาณว่าเก่งมากแบบอธิบายรอบเดียวเราอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นงานที่ต้องทำเราก็ใช้เวลา take time สุดท้ายมันก็เรียนรู้ได้เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ใช่ถึงขนาดที่คนที่ทำงานไม่ได้ get ถูกปะ แล้ววันเมื่อวานนี้ครับที่รถมันดับจริงๆคือเหมือนว่ารถมันดับรถมันเสียจริงๆสิ่งที่ผมทำก็คือผมโทรหาพ่อนะครับคือ <laughs> ประกันหรืออะไรเงี้ยไม่โทรอยู่ดี <laughs> ก็ มันทำให้นึกถึงตอนสัมภาษณ์กับพี่เขาแล้วก็รู้สึกเหมือนประมาณว่าก็ยังรู้สึกขอบคุณมาตลอดเนี่ยแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองว่าเออฉันยังทำงานได้นะอะไรแบบนี้อันนี้คือแบบอยากขอบคุณพี่เขามากจริงๆ